ยกขึ้นเบิ่งนั่นดึงละดึงละ เออหมานไว้หมานไว้บ่ธรรมดาไว้บักอันนี้หมาน <laughs> มึงคือหมานแท้วะ เบิ่ง แต่อีกแล้วอีกแล้ว อู้อย่าฟังใจเด้อ เบิ่งขอบันไดบัดเออมึงอันนั้น บ่ฮอดสิบวิพุ่นน่ะ กินเยอะแล้ว นาน ลงยุงมาอีกแล้วอีกตัวหนึงไง
พอนะเชีย
พอแล้วเนาะเออ
พอแล้ว
มื้อนี้
ลายถึงลาย
เออ มื้อนี้เราได้ส่ำนี้พอละเบิ่งโซเบิ่งโซเบิ่ง <laughs> อยากโซได้บ่อยากโซได้เออสบายดีทุกคน
ไปดีทุกคน
มื้อนี้มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าเราจะได้อยู่บ่นี่ เอาเบ็ดตัวเดียว เบ็ดอันเดียว เราจะใส่ว่าสิได้อยู่บ่ปลาเนี่ยบ่แม่นที่อื่นที่ใดไกลดอก นี่ ในหนองนั่นเอง
น้องเขาเฮ็ดเองอันนี้
เออแต่ว่า ไปเบิ่งนำกัน ว่าเราสิมั่วอยู่บ่ปลานั่นนะเจ้า โอเคพุ่นเห็นบ่พุ่นลอยมาแต่ไกลพุ่นน่ะอ้าโยตัวไกลๆไอ้ตัวไกลๆตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ แน่
นี่อุปกรณ์ครับ
พราน พรานโก จวด <laughs> โอเค let's go ไป อืม เออใส่เบิ่งใส่เบิ่ง
ไอ้หน่อยเฮ้ยอันเนี้ย รูดแต่นะ
เออ เออ เคาะเคาะคู่นะ เคาะคู่ให้เขายินมาแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล่นมาแล้วป่ะ วิธีอ่อยปลาเนาะอันนี้
แต่ทำไมมันกินแล้วเชียว
กินแล้วเออแน่ๆๆเริ่มเริ่มแล้วอ้าวมึงค่อยๆโอ้เอาเบ็ด เบ็ดขาดแม่ง นัดเดียวคิดเบ็ดขาดโอ้ บ่มานเลยมื้อนี้เนี่ย โอ้ตาย
ไปไงก็
ปลาใหญ่หมดมึงดูค่อยๆแม่ สึกแนวใด
ไปไงครับผม
มันกินเหยื่อแล้วบ่เนี่ยมึงจึงรู้สึกแบบว่ามัน รู้ไปรู้มาเนี่ยมันก็มัน
แม่นมันรู้ไปรู้มาแล้วห่อนทุกมันขาดกับปลาไงพูดครับ
โอ้ตัวก็ค่อยๆแล้วว่าเนี่ยมันไปเคาะบนหันเนี่ยไปจับๆเบิ่งไง
มาฮัดทับไปนะเชียว
ไป มันเอามันเอาเป็ด
อ่าอะไรไปเบ็ดอ่าไปเบ็ดนึง
เอ
สกเบ็ดอันไหมครับมันขาดแล้วครับท่านผู้ชมื
๊ อ ม
ผิดพลาดครับ
คิดว่าสิได้ปลาแล้วนะ
จะได้ว่า
เบ็ดขาดที่แรกแล้ว
ขาดลงไปไปซอกอีกเบ็ดเบ็ด
ปลาโคตรหลายอู้บ่ผ่านแหละบ่ผ่านแหละต้องไปหาตัวใหม่เนาะ นี่ได้แล้วได้แล้วตัวใหม่เขานะ ตัวนี้แหละหมาแน่นอน บอกตัวน้อยก็ตัวใหญ่ เออ
ตัวตัวนั้นนะยังวะ
ซ้อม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 เออต่อ
ต่อกันนะครับท่านผู้ชม ที่มันแง่พูดครับมันก็เลยติดครับ
มันจึงเต็กหรอ ทรงผมกูแม่งเลย เรื่องทรงผมบ่ต้องเป็นห่วง แต่เรื่องมันน่ะ คักหลายกว่า เฮ้ วุดมาทางนี้ วุดมาทางนี้จักมันไปยังทรงผมแบบนี้นะฮะ
นี่มัน
มันก็ยอมแน่นอนแม่นบ่เชื่อ
มันยีนะมืออันนี้
ฮะ
โอ้ได้แล้วไปไป
โอ้โอ
โอ
เค้ มัน
มันมันมัน
โอเซ ตุกกลางก็ดำ มาตุกกลางก็ดำ
ต่อนะ
ไปไป
ต่อละรับตัว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ต่อละ ดูดูครับท่านผู้ชมคือผมดู
แก้มือแก้มือ ตะกี้นี้เราบ่ได้กวดสอบเครื่องก่อน ที่จะออกไป
ลงไทยอ่ะลงไทยเหงื่อแล้วมั้ย
เดี๋ยวนี้เราได้ตัวใหม่แล้วโอ้จัดหนักจัดเต็มเว้ย เอาใส่ขี้กระเดือน แบบนี้จังสีและมันๆนะ แม่นบ่
อืม โอ้มันค่อนข้างที่จะยีครับ
อืม เอาแล้วอันนั้นยืนเราก็ยังเฮ็ดได้อืมลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งอีกลุ้นเบิ่งอีก เออเบาๆเบาๆนะ
กินแล้วมันกินแล้ว
เบาๆเบาๆ
จะกินเพราะว่า
มึงค่อยๆเอา ท้ายมันกัดเอ๊ะ
เบานะปานนั้นสิเบาๆนะ
มันบ่มาเนาะปลานะ มานเว้ยมานโอ้ยมานเว้ยนายนาย
เอาได้อันนี้นะ
ได้แล้ว นี่ค่อยว่าแล้วตัวแรกเอาเอาอย่าให้มันนี่อย่าให้มันนี่ เอ๊ะ อย่าอย่าอย่าให้มันนี่อย่าให้มันนี่ นี่กูตบมึงได้
ได้ละตัวนึง
มึงก็อันนั้นมันโอ้ นี่ได้แล้ว ได้แล้วมานครั้งแรกมานครั้งแรก ตัวต่อไป
ลงไป
อืม
มันจะได้บ่ได้
ตัวต่อไปต้องจัดไป ฮ่า ตัวต่อไป
มันอยู่บ่
เบิ่งกัน เบิ่งน้ำกัน น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว
มันเล็กเนื้อดิ
ใส่อีกใส่อีก เออ
มันดึงแล้วมันดึงแล้วมันดึงแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว นั่นนั่นนั่นมันรู้แล้วมันเกียมรู้แล้ว มันดึงแล้วบ่ดึงแล้วบ่มึงอย่าฝ่าเด้อ
มันกินเนื้อแล้วเอาเนื้อมา
อย่าหมดกา แน่ๆขยับแล้วขยับแล้ว ตึงๆพุ่น เบิ่ง แต่อีกแล้วอีกแล้ว อย่าฝ่าตกใจเด้อ เบิ่งเกาะบันไดบัดเออมึงอันนั้น เอามาเงียมา อ่ะบีบมือ นี่ โอ้โหได้แล้วสองตัว จัดไว้น้ำกันเออ อย่าดิ้นอย่าดิ้นนะ เบ็ดมันเคาะมันติดพุ่นแปลงก่อนแปลงเสียก่อน คนม่านนะเขาต้องมีแก้ไข
เอาเหยื่อมา
เหยื่อหมดวะ
นั่นเหยื่อมา
โอเค จัดไป
เสียวจากตัว
เอาสี่ห้าตัวก็ได้
น่าตกใจเยอะ
โอ้ยมัน เอาเดี๋ยวกู
มันเจ้าคือเฮ็ดมันตายวะ
เดี๋ยวกูงับมันก่อนต่อไปยกขึ้นมึง นั่นดึงละดึงละ เออหมานไว้หมานไว้บ่ธรรมดาไว้บักอันนี้หมาน <laughs> มันคือหมานเถอะวะ
เอาใส่เอาใส่เอาเหยื่อมา
เอ้ย นี่นี่นี่
อ่าตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ได้แล้วบ่ อีกแล้วบ่ ใส่บ่ฮอดหนึ่งนาทีนะบ่ฮอดห้าบ่ฮอดสิบวิพุ่นนะ กินเยอะแล้ว นาน ยังยุ่งมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งนี่
พอแล้วเสีย
พอแล้วเนาะเออ
พอแล้ว
มื้อนี้
ลายถึงลาย
เออ มื้อนี้เราได้สำนีพอละเบิ่งโซเบิ่งโซเบิ่ง <laughs> อยากโซได้บ่อยากโซได้เออ
เออ
โอเคไปละได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ย บอกอยู่แล้วว่าเฮามันคนม่านโน่นนี่นี่เอาสำนีพ่อนี่มื้อนี้
โนหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง
สี่ตัว
โอเคใส่
โอเคบ่เอาลายเว้ย มาก่อน สำหรับขี้กบ อืม เอาสำนีพ่อเนาะมื้อหน้าจังมาเอาใหม่บ่ต้องย้านนะน้องเฮานี่อู้สิไปกังวลสิไปย้านหยังเนาะ
โอ้ใส่แต่ เอาใส่ปลาปะแต่ปีกายฮะ
อืมป้าเฮาดูแลแต่ปีกายพุ่นน่ะ
มื้อนี้เรามากิน
บ่ต้องย้าน
มือทำอิฐ
เออมื้อทำอิฐมาตันฮับคอยเนี่ยคอยหักเข้ามาเนี่ยยังบ่ได้กินซ้ำนี่กินอันนี้จะไปย้านหยังเนาะโอ้ไปไปไป อ่ากลับ มื้อแลงจัดไปปิ้ง แต่ต่อไปนี่เฮาก็สิออกกำลังกายก่อนซะ เอาเหือเอาแห้งเนาะ เพื่อกินมื้อแลงเนี่ย อ่าบรรยากาศโคตรดี
ให้โจไปเลยครับจบคลิปไปสักนิด้
โอ บรรยากาศโคตรดีเว้ย สำหรับคลิปก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
อาเสียอมไปเชี่ยวมาเถอะเชื่อ
อืม ก่อนอื่นหมดก็มาฟังคำคม
เอ๊ะเสียอมเสียอม
ไก่ทองสิก่อนเนาะอ่า ขนาดป้ามันอยู่ในน้ำ แล้วข่อยอยู่ในใจเจ้าบ่ <laughs> เออข่อยก็อยู่หั่นแหละเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเจ้าสิฮับมันอยู่ใดบ่เออเจ้าสิฮับมันบ่ กูเว้าหยังนี่